ไม่โสดแล้ว โอซาแวงจูงมือจอน ลอร์จดทะเบียนสมรส ไม่โสดแล้วจ้า นางแบบสาวอย่างโอซาแวงครับจูงมือจอน ลอร์ นักธุรกิจลูกครึ่งอเมริกันจีน เข้าจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานเขตลาดกระบัง พร้อมกับให้สัมภาษณ์ถึงเส้นทางรัก1 ปีที่คบหากัน จนตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ นักข่าวนะครับได้เริ่มสัมภาษณ์ว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง โอซานะครับบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ วันนี้เป็นวันดีสบายใจมาก แต่ก็มีเรื่องเศร้านิดหน่อย ตรงที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ ท่านอยู่สิงคโปร์มาไม่ได้ ส่วนครอบครัวของคุณจรก็อยู่อเมริกามาไม่ได้เลย ก็มีแค่2คนพอแล้ว จดทะเบียนแล้วเปลี่ยนนามสกุลเลยไหม ตอนนี้คือยังไม่เปลี่ยนค่ะ แต่เขียนไม่มีคำว่านางสาว เป็นนางแล้วค่ะ แต่ยังไม่เปลี่ยนชื่อ เห็นว่าวางแผนจะแต่งงานไว้หลาย step มาก โอซานะครับเธอบอกว่าหลาย step มาก พร้อมกับหัวเราะขึ้นมาครับ คือจริงๆ Love in COVID เป็นอะไรที่ยากมากนะ ถ้าเป็นแผนก่อนหน้านี้คือจดทะเบียนสมรสที่สิงคโปร์ เพราะคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่นั่น แล้วพ่อแม่เขาก็จะบินมาจากอเมริกา แต่พอดีติดโควิด ก็ทำกันที่เมืองไทยไปเลย พอโควิด-19 หมดแล้วก็อยากจะจัดพิธีเล็กๆน้อยๆ คนก็ประมาณ 15-20 คน เป็นครอบครัวไม่มีเพื่อนมา อยากจัดเล็กๆดีกว่า จัดที่สิงคโปร์เสร็จแล้วก็จะไปนิวยอร์ก ทำเป็นดินเนอร์ด้วย สักประมาณ 20 คน วางแผนไว้หมดแล้ว และแผนก็ล่มหมดแล้ว จริงๆ ถ้าไม่มีโควิดก็จะไปมาลดีฟ ทำชุดแล้วมี2ชุด แต่มาลดีฟก็ไม่อยากไปแล้ว จะเปลี่ยน plan ตอนแรกคือวางแผนจะไปจัดงานเลี้ยงที่มาลดีฟ โอซาเธอบอกว่าใช่ค่ะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว แต่ฮันนีมูนจะไปมาลดีฟ หลังจดทะเบียนสมรสแล้ววางแผนไว้ยังไงต่อบ้าง ก็ต้องรอดูว่าไปสิงคโปร์ได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ไปไม่ได้ ต้องรอก่อน ยังไม่ได้ fix วัน ไม่รู้จะได้ไปวันไหน นักข่าวนะครับเลยถามว่าในใจเรายังอยากจัดงานอยู่หรือเปล่า โอซาบอกว่าใช่ค่ะ แต่จริงๆคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วย อยากทำดีๆ แต่ตอนนี้โควิดเลยทำแผนไม่ได้ คือยังไม่มีกำหนดที่แน่นอน ไม่รู้ว่าจะเลื่อนไปถึงเมื่อไหร่ แต่มีชุดแล้วนะ ทำมานานหลายเดือนแล้วด้วย ชุดสวยแต่ไม่มีที่ไป อยู่บ้านถ่ายรูปดีกว่า ก่อนหน้านี้ไปปาร์ตี้สละโสดที่ทะเลด้วย อ๋อใช่ค่ะ ไปกับเพื่อนสนิท มีพี่ซินดี้ไปด้วย เป็นปาร์ตี้สละโสด วันสุดท้ายของการเป็นนางสาว อันนี้ทำได้ เพื่อนหลายคนอยากมา เพื่อนที่ฮ่องกงกับเพื่อนที่สิงคโปร์ก็อยากมา แต่มาไม่ได้ ความรักครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง ทำไมถึงตกลงปรงใจกับคนนี้ โอซานะครับเธอบอกว่าก็เขาคือทุกสิ่งของความรัก ทำให้ดีไม่อยากมีคำภาษาอังกฤษที่ว่า when you know you know ก็คือถ้าคุณรู้แล้วก็รู้แล้วไม่ยาก ง่ายๆ ไม่คิดมากไม่เครียด สำหรับเราแล้ว1 ปีเร็วไปไหม ก็ถามว่าเร็วไปไหมกับเวลา1 ปีก็เร็วนะ แต่ถ้ารู้แล้วก็รู้เข้าใจไหม ไม่ต้องคิดมาก ถ้ามีความรู้สึกแล้วก็ไปเลย ถ้าไม่ไปคิดไปคิดมาก็ไม่ดีด้วยนะ ก็แก่แล้วนะ สาวโอซาแวงนะครับหัวเราะขึ้นมาพร้อมบอกว่าอยู่บ้านดูละครเนาะ ขอถามหน่อยคุณจรเขาถูกใจเราตรงไหนบ้าง คุณจรเป็นเพื่อนเป็นคนง่ายๆสบายมาก แล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนโอซา เอาเป็นแบบนี้ คุณจรก็ชอบให้โอซาเป็นแบบนี้ แล้วคุณจรก็สนิทกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย โทรหาคุณพ่อคุณแม่เยอะมาก ก็สนุกไม่คิดมาก เขาชอบทุกอย่างที่เป็นเรา โอซานั้นบอกว่าใช่ค่ะ คุณจรชอบโอซาที่ตรงไหน คือคุณจรเขาบอกว่าเป็นเพื่อนก่อน คุณจรไม่อยากเปลี่ยนโอซา ชอบโอซาตอนนี้ แล้วก็เป็นคนง่ายๆ เป็นเพื่อนกันมานาน ไลฟ์สไตล์นั้นทุกอย่างก็เข้ากันได้ ถ้าผู้ชายไม่สนิทกับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้นะ คุณจรโทรไปหาคุณพ่อคุณแม่เยอะมาก เราตั้งใจจะมีลูกเลยไหม อ๋อ baby เหรอคะ step by step ได้ไหมคะ โอซานั้นหัวเราะขึ้นมาครับ คือยังไม่ได้ไปสิงคโปร์เลย ยังไม่ได้ไปนิวยอร์กด้วย แล้วบอกว่าทำไม1 ปีก็แต่งงานแล้ว แล้ว1 ปีก็มีลูก ก็ไม่รู้นะ ขอจัดงานแต่งงานให้เสร็จก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะ step by step วางแผนไว้ไหมว่าเมื่อไหร่จะมี baby ก็ถ้ามีก็มี ก็คือไม่มีแผน ถ้าติดก็ติด ถ้าไม่ติดก็ไม่ติด คือไม่ต้องเครียดค่ะ ส่วนจอนลอนะครับเสริมว่าคิดเหมือนกัน ทำไมถึงรู้สึกว่าต้องจดทะเบียนสมรสกันวันนี้ คือโอซาไม่อยากโควิด ไม่อยากให้โควิดมาทำลายแผนที่วางไว้ ไม่ใช่ว่าโควิดแล้วจะต้องเศร้าทำอะไรไม่ได้ คือก็ไม่เป็นไร เปลี่ยนแผนดีกว่า วันนี้เป็นวันที่ใช่ อยู่เมืองไทยก็จดทะเบียนที่ไทยก่อน จะมีไปจดทะเบียนที่สิงคโปร์ไหม ไม่มีแล้วค่ะ ทำตรงนี้ก็เสร็จแล้ว แต่ที่วางแผนไว้ก่อนหน้านี้เป็นการจดทะเบียนที่สิงคโปร์ สาวโอซาแวงพร้อมสามีกล่าวเปิดใจครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ